สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ วันนี้อยู่กับน้องโมนะคะ วันนี้เราจะไปสวนกันในเสื้อแขนยาว
ในรถ
ป้าวันนี้เราจะไปขับรถไถกับน้องโมก่อน เราจะไปสวนยางนะคะ วันนี้ไม่ใช่สวนมันแล้วสวนยางวันเนี้ยนี่พี่ปายกับแม่นะคะส่วนเราก็ขี่รถคันนี้ไป คู่ใจนะคันนี้ปะอากาศร้อนมากวันนี้แต่เราก็ต้องออกมานะ เราไปไถสวนยางกันทุกคน ลองสวนยาง วันหยุดก็อย่างนี้แหละทุกคนวันอาทิตย์เสร็จแล้วก็ไปเรียนแล้วก็มาขับรถไถต่อเฮ็ดตะเวียกจะถึงสวนแล้วนะคะยังไม่ตื่นจากที่นอนเลยนะเนี่ยกำลังเข้าสวนนะทุกคนเก็บตูด
เจ็บไหมคะ
เก็บตูดไหม
เจ็บเมื่อยมาก
เมื่อยมากถึงแล้วโอ้ยจะเป็นสาวรถไถซิ่งแทนแล้วเนี่ยวันนี้อ้ายมา4 คนนะคะ มิ่งโมโมมิ่งแล้วก็พี่ปายแล้วก็แม่นะคะ แล้วก็พี่ชายเดี๋ยวพี่ชายมาอีกคนนึงค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มาโอเคเรียบร้อยละเรียบร้อยสวนยางเราถึงสวนก่อนเรากินข้าวก่อนนะวันนี้เรามีส้มตำตำป่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกับข้าวเรา นี่นะจ้าหนูเอาข้าวสวย อันนี้ตำป่านะจ๊ะแล้วก็ไก่แล้วก็น้ำพริก นี่ข้าวเช้าจ้า กินข้าวก่อนนะจ้าเดี๋ยวจะไปลุยงานต่อจ้ะข้าวเสร็จแล้วทุกคนเราจะให้พี่ปายขับก่อนนะ <coughs> หรือไม่ก็ขับหมดเลย เพราะว่าเราจะเดินเก็บกิ่งไม้นะคะ เพราะว่ากิ่งไม้ตกเต็มเลย เราต้องเดินเก็บกิ่งไม้นะคะสองคนน้องโมนะเราก็จะเดินฝอยอย่างนี้เลยทุกคนน้องโมก็เฮ็ดเวียกไป <laughs> หยอกมือเปื้อนแล้วทาได้สีดำนะเหมือนแม่มดเลย ร้อนมาก ดูเหงื่อเต็มหน้าเต็มตาเลยอะ อู้งานก่อนนะคะ ในรถไถยังมาไม่ถึงเลย อยู่ นู่นอยู่เลย หน้าสวนอยู่เลยนะ นี่เราทำได้ครึ่งแล้ว ดูน้องโม น้องโม <laughs> พี่ขออู้ก่อน ห่อนแห้ง ร้อนมากๆ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าร้อนแล้วตอนเนี้ย คิดถึง FC มากเลยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่ว่าประมาณถ้ามาเฮ็ดเวียกแล้วจ้า ก็จะแบบว่า รอบที่แล้วก็ไปหว่านข้าวเอ่ยอะไรเอ่ย ว่าไปเนาะ แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเลยอะ คือแบบไม่มีอารมณ์ถ่ายเลยอะ <sighs> ทำงานจะมัดผมนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดคลิปแล้วก็จะปล่อยผมนะคะ เพราะว่ามัดผมปุ๊บหน้าบานปั๊บเลยนะคะ ตอนนี้ก็บานอยู่แล้วแหละ รถไถมาแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็หยุดอีกวันจันทร์ แล้วก็วันอังคารไปโรงเรียนนะคะ ตารางเรียนแน่นมากค่ะ แน่นมากๆ คือแบบ แทบจะไม่มีคาบว่างเลยนะคะ อันนี้เป็นห้อง ธรรมดาเนาะ ห้องวิทย์คณิต ห้องธรรมดา ถ้าอยู่ห้องพิเศษเหมือนรอบเหมือนตอนม.ต้นอะทุกคน ไม่มีคาบว่างเลยนะคะ แล้วก็เลิกเที่ยงด้วย เลิกเรียนเที่ยง แล้วก็เข้าเรียนบ่ายตรง นะคะ เฮ้ย โมร้อนไหม พักก่อนก็ได้ ดูมัดผมแล้วคนละคนเลยนะคะทุกคนมันจะแบบหน้าอ้วนมาก ปล่อยผมดีกว่า ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน อีกครึ่งนึง อีกนิดนึง นี่ 1 2 3 4 5นี่ หมดแล้ว นี่นะคะ เจ๊ปลาย ก็จะเปิดหน้ายางนะคะทุกคน หลังจากที่ เมื่อก่อนนะเราจะแบบว่าตื่นเช้ามาก็ อะไร หยอดน้ำกรดหยอดน้ำกรด ก็จะมาหยอดน้ำกรดกับน้องบ่อยมากเลยนะคะ เก็บทุกวันเลย ก็บรรยากาศแบบนี้ก็จะกลับมาอีกแล้ว มิ่งไปหยอดน้ำกรดกับน้องเร็ว นี่ มันกลับมาอีกแล้ว นี่เราก็แบบเอากิ่งไม้ออก นี่ตรงเนี้ยกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เอาออกมาไว้ข้างๆนี่ก่อนนะคะ กระต๊อบเราเอง เก่าแก่มาก เราไม่ขับรถไถนะคะวันนี้พี่ปายขับรถไถ เราก็เอาไม้ออกกับน้องแล้วก็แม่นะคะแม่ก็ช่วย นิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบเดินดูสวน ตอนนี้ก็กำลังนั่งเล่น ฝนจะตกแล้วนะคะทุกคนฟ้าร้องแล้ว มันยังเห็นสว่างอยู่เลย ฝนจะตกแล้วนะคะ พี่ปายเร็วๆเลยฝนจะตกแล้ว กลับบ้านแล้วทุกคนฝนตกนะคะนี่เราก็แลกกันขับกับพี่ปายนะตอนแรกเราขับ รถไถนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนมาขับรถยนต์ กลับบ้านทุกคนเปียก กลับบ้านค่ะ แบบว่ายังไม่เสร็จเลยนะคะแต่ว่าฝนตกก่อนนะเราก็ต้องกลับไปบ้านย่าก่อนนะ แล้วพอฝนซาเราค่อยมาทำอีกนะคะทุกคน กลับบ้าน ไม่ได้มาขับ ฝนไม่น่ามาเลยนะทุกคนเกือบเสร็จแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเอง <laughs> พอแล้วแม่พาน้อง หาอะไร มาแล้ว มาแล้ว ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเขาเปิดประตูกันนะคะ ไหนน้องโมจ้ะ น้องโม นี่มันสีชมพูกินเฮลูบอย กลับบ้านก่อนนะคะทุกคนถอยมาตั้งหลักก่อน <laughs> พอถึงบ้านแล้วฝนก็หยุดตก <laughs>
เที่ยงมัน
เที่ยงอยู่นะ ถึงแล้วค่ะทุกคน จอดตรงไหนคะ จอดข้างในนี้หน้านี่เลยเนาะ
จ้ะลง
เอาหน้าเข้า
จอดที่ลงรถ
โอเค เรียบร้อย จบแล้วเหรอ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย